กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 13 กันยายน 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 3 และรอง 4 นะคะ ปรากฏว่างวดนี้ก็ยังเข้าทั้งเลขเด่นและเลขรองนะคะ เลขเด่น 3 เข้านอยเฉพาะกิจ 2 ตัวบนคือ 53 และนอยพิเศษอันนี้เข้า 3 ตัวบน 348 นะคะ ส่วนเลขรอง 4 เข้านอยพิเศษบน 48 และนอยปกติล่าง 94 FC ท่านไหนเป็นสายวิ่งสายลูดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขเจาะกันบ้าง กลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ไปเมื่อวานคือ 48 อันนี้ก็เข้านอยพิเศษบน 48 อันนี้เข้าตรงๆนะคะ รับกันไปเต็มๆในส่วนของเลขที่แอดให้ในกลุ่มเลขเจาะคือ 48 สำหรับงวดนี้ตัวเจาะที่แอดให้ไปเข้าแค่นอยเดียวนะคะ คือนอยปกติบน แต่ก็เข้าโอเคตรงๆ ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านที่ถูกรางวัลนะคะ ส่วนกลุ่มเลข 3 ตัว ก็ยังหลุดแบบเสียวๆอีกแล้วค่ะ แอดให้ 248 ผลหวยออก 348 ในส่วนของนอยพิเศษ เสียดาย แต้มเดียวแท้ๆ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ไปเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วย อย่างน้อยก็เป็นหนึ่ง ทางเลือกที่จะสร้างรายได้ให้แก่ช่อง เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และก็มีประโยชน์ให้แก่ FC ได้รับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 13 กันยายน 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 4 รอง 3 ตัวเจาะ 0 6 1 8 2 4 3 2 4 4 5 2 6 1 7 4 8 3 และ 8 8 ชุด 3 ตัว 2 1 8 4 8 3 2 4 4 และ 6 0 6 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ